สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง พิธาเสียความมั่นใจโดนขุดคุยเพิ่ม คำกล่าวที่ว่าบางคนไม่รู้จักตัวเองมากพอเท่ากับตอนที่มาลงเล่นการเมือง หรือเมื่อกลายเป็นนักการเมืองดาวเด่นเมื่อนั้นแหละ ก็จะรู้เลยว่าตัวเองเคยทำอะไรมาบ้าง จนบางครั้งหลายเรื่องราวที่ตัวเองหลงลืมไปแล้วกลับต้องมาเจอกับการขุดคุยขึ้นมาใหม่เรียกว่าไส้กีคดก็ลากออกมาให้เห็นในแบบที่คาดไม่ถึง ขณะเดียวกัน หากในมุมการตรวจสอบถือว่าเป็นข้อดียิ่งการเป็นนักการเมืองย่อมต้องถูกตรวจสอบให้เข้มข้นกว่าใครและสำหรับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ที่กำลังอยู่ในบรรยากาศการตรวจสอบดังกล่าวอย่างเข้มข้น จนเจ้าตัวก็อาจคาดไม่ถึงว่าจะโดนขนาดนี้ อย่างไรก็ดีส่วนหนึ่งก็ต้องโทษตัวเองด้วยว่าไม่รอบคอบรวมไปถึงกุนซือด้านกฎหมายใกล้ตัวที่ไร้ประสบการณ์ไร้ความสามารถหรือเปล่า เพราะมีตัวอย่างให้เห็นอย่างชัดเจนอยู่แล้วแต่กลับไม่คิดแก้ไขเอาไว้ล่วงหน้า แน่นอนว่าสำหรับพิธาลิ้มเจริญรัตน์เวลานี้กำลังเจอปัญหาหลายปัญหาโดยเฉพาะกรณีถือหุ้นสื่อ โดยกำลังถูกร้องเรียนเรื่องถือหุ้นสื่อ ITV แม้ว่าจะว่าไปแล้วกรณีดังกล่าวถือว่าเป็นด่าน2เพราะด่านแรกที่เขาต้องฝ่าไปในฐานะว่าที่นายกรัฐมนตรีก็คือด่านสว ที่ต้องการเสียงโหวตให้ได้ไม่ต่ำกว่า64เสียงเพื่อให้ครบ376เสียง แต่ด้านเรื่องถือหุ้นสื่อดังกล่าวแม้จะมาทีหลังเนื่องจากต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่อย่างน้อยก็ต้องหลังจากได้รับการรับรองเป็นสสก่อนก็จะเข้าสู่กระบวนการศาลเช่นศาลรัฐธรรมนูญก็น่าจะใช้เวลาอีกหลายเดือนน่าจะสรุปกันในต้นปีหน้าแต่มันมีผลร้ายแรงทางด้านคดีอาญาและเสี่ยงต่อการถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองถึง20ปี และในระยะหลังมานี้การถือหุ้นสื่อดังกล่าวทำให้นายพิธาเสียอาการในลักษณะวิตกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆอย่างน้อยเท่าที่เห็นล่าสุดก็เริ่มหลบหน้าสื่อไม่อยากตอบคำถามเหมือนกับเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาที่พรรคก้าวไกล เขาก็หลบไปขึ้นรถกลับออกไปไม่ยอมให้สัมภาษณ์เหมือนทุกครั้ง อย่างไรก็ดีสำหรับปมถือหุ้นสื่อประเด็นที่นายพิธาพยายามต่อสู้ก็คือ ITV ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อแล้วหรือจอดำมาตั้งนานแล้ว ล่าสุดก็มีหลักฐานการประชุมผู้ถือหุ้นที่มีการซักถามว่ายังประกอบธุรกิจสื่อหรือไม่ ได้รับคำตอบยืนยันว่าไม่ได้ทำแล้วอะไรประมาณนี้ ประกอบกับเมื่อตอนแรกๆก่อนหน้านั้นตอนที่ถูกร้องเรียนไปใหม่นายพิธาก็เคยตอบคำถามสื่อว่าเป็นผู้จัดการมรดกไม่ได้ถือหุ้นโดยตรง และจำนวนหุ้นที่ถือ 42,000 หุ้นที่ว่านั้นเคยปรึกษาฝ่ายกฎหมายของพรรคแล้วได้รับคำยืนยันว่าไม่มีปัญหาเพราะ ITV ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อแล้ว แต่ก็ได้รับการโต้แย้งว่าการจะประกอบกิจการสื่อในปัจจุบันหรือไม่ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นอยู่ที่ว่าได้มีการจดทะเบียนหรือมีการแจ้งยกเลิกหรือไม่ต่างหาก ซึ่งมีตัวอย่างกรณีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตสสและอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ที่เกมด้วยการถือหุ้นบริษัทวีลักษณ์มีเดียที่ไม่ได้แจ้งยกเลิกเช่นเดียวกัน และตามกฎหมายแม้ว่าถือหุ้นสื่อเพียงหนึ่งหุ้นก็ถือว่าผิดขาดคุณสมบัติการรับสมัครสสและมีคุณสมบัติต้องห้ามส่งผลไปถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกด้วย เมื่อวานนี้ 13 มิถุนายน นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร้องเรียนการถือหุ้นสื่อของนายพิธาเข้ายื่นหลักฐานเพิ่มเติมประกอบการพิจารณากรณีกกต.ตั้งคณะกรรมการไต่สวนเอาผิดนายพิธารู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งตามมาตรา 151 พรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสโดยเป็นคำชี้แจงของนายพิธาที่โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวรายงานการโอนหุ้น ITV ของนายพิธาไปยังนายภาสินลิ้มเจริญรัตน์เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 66 สำเนาหมายเหตุประกอบงบการเงินของบริษัท ITV เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 66 ที่กำลังถกเถียงกันในขณะนี้เกี่ยวกับรายงานการประชุมไม่ตรงกับคลิปวิดีโอที่มีการเผยแพร่ออกมาไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเพราะต่อให้บันทึกไม่ตรงหรือไม่มีการถามหรือมีการถามมากกว่านี้ก็ไม่ได้ทำให้ข้อกฎหมายของรัฐธรรมนูญหรือข้อเท็จจริงที่นำมาร้องเปลี่ยนไปเพราะกฎหมายกำหนดว่าผู้จะลงสมัครสสต้องไม่ถือหุ้นสื่อผมก็มีหลักฐานเป็นใบบมจ.6 ที่ปรากฏชื่อนายพิธาถือหุ้นและยังพบว่ามีการเปลี่ยนที่อยู่ถึง3ครั้งในฐานะที่ท่านมีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นจะอ้างว่าไม่ทราบรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นที่จะส่งให้กับผู้ถือหุ้นทุกครั้งก็เป็นเรื่องของท่านหรือจะแก้ว่าถือในนามใครก็เป็นสิทธิ์ของนายพิธานอกจากนี้กฎหมายกำหนดถึงหุ้นที่มีลักษณะต้องห้ามไม่ต้องเรียนกฎหมายอ่านแล้วก็แปลความหมายออกกฎหมายเขียนว่าห้ามไม่ให้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใด สิ่งที่จะนำมาตอบประเด็นนี้คือวัตถุประสงค์ของบริษัทซึ่งระบุวัตถุประสงค์ทำกิจการสื่ออยู่ประมาณ 4-5 ข้อและหลังถูกบอกเลิกสัญญากับสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีวัตถุประสงค์ในการทำสื่อของบริษัทก็ยังคงมีอยู่โดยดูได้ในรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2561 มีการระบุเรื่องการมองหาเป้าหมายในการจะเป็นผู้ประกอบกิจการเทเลคอมมีเดียและเทคโนโลยีอยู่แล้ว จนมาถึงรายงานตามงบการเงินไตรมาส 1 วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ระบุชัดว่าบริษัทมีการดำเนินกิจการที่เกี่ยวกับสื่อ ที่บอกผมว่าไปสมคบทำเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วมาร้องในวันที่ 10 พฤษภาคม 66 อยากถามว่าวันนั้นยังไม่มีใครรู้เลยว่าพรรคก้าวไกลจะได้คะแนนมากขนาดนี้ และถ้าไปดูในรายงานตั้งแต่ปี 2559 เป็นต้นมา คนถือหุ้นต้องเห็นมันระบุชัดว่าเขามีแผนที่จะทำสื่ออยู่ตลอด และตอนนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่านายพิธาถือหุ้นสื่ออยู่ แล้วนายพิธาถือหุ้น ITV ตั้งแต่ปี 2559 แต่หลังการเลือกตั้งปี 2562 ทำไมไม่แจ้งการถือหุ้นนี้ต่อปปช.ทันที ทำไมถึงต้องมาแจ้งภายหลัง เพราะต้องการไม่ให้มีการตรวจสอบใช่หรือไม่ วันนี้การยื่นบัญชีของสสที่พ้นจากตำแหน่งเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 66 นายพิธาก็ขอเลื่อน ผมก็อยากขอเรียกร้องในฐานะที่ท่านพูดเรื่องความโปร่งใสตรวจสอบได้ ก็ขอให้มีการนำข้อมูลขึ้นเว็บไซต์เลย มีเงินฝากเงินลงทุนเท่าไหร่ การค้ำประกันหนี้ส่วนต่างมีจำนวนเท่าไหร่ ทรัพย์ที่อ้างว่าเป็นทรัพย์มรดกมีอะไรบ้าง และนอกจากหุ้น ITV ยังมีหุ้นตัวอื่นด้วย และได้มีการยื่นต่อปปช.หรือไม่ ซึ่งผมไม่เชื่อว่าจะมีแค่หุ้น น่าจะมีทรัพย์สินอย่างอื่นด้วย เมื่อถามว่า มีการตั้งข้อสังเกตว่าเมื่อบริษัทมีแผนทำสื่อมาตั้งแต่ปี 59 ทำไมเพิ่งมาทำธุรกิจสื่อใน 24 กุมภาพันธ์ 66 ซึ่งกำลังจะเลือกตั้ง นายเรืองไกรกล่าวว่าตนไม่สงสัยเพราะเขามีแผนมาตั้งแต่ปี 60 และต้องไปถาม ITV ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีการยุบสภา ยังไม่รู้เลยว่าใครจะชนะการเลือกตั้งแลนสไลด์ มีใครคิดจะสกัดหรือ ส่วนที่มองว่ามีขบวนการให้ลงสื่อ 2-3 ครั้งเพื่อให้ ITV ถูกฟื้นเป็นสื่อ หวังเล่นงานนายพิธากับพรรคก้าวไกล ก็ขอให้เอาข้อมูลตรงนี้ไปชี้แจงต่อกกต.มาชี้แจงตรงนี้ไม่มีประโยชน์อะไร น่าสังเกตก็คือการเคลื่อนไหวของนายเรืองไกรครั้งนี้ เหมือนกับว่าเขายังมีข้อมูลหลักฐานอีกหลายอย่างของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่เป็นทรัพย์สิน เช่นเงินฝากเงินลงทุน รวมไปถึงการค้ำประกันหนี้ส่วนต่างเป็นต้น เหมือนกับว่ายังไม่ได้แจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อคณะกรรมการปปช.เพราะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทางปปช.ได้เปิดเผยว่านายพิธาได้แจ้งขอขยายเวลาการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินออกไปอีก 30 วัน หลังจากต้องยื่นหลังจากพ้นตำแหน่งสสเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2566 เมื่อพิจารณาจากหลักฐานของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะที่มีเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆที่ดูเหมือนมัดแน่นเข้าไปทุกทีและยังดูเหมือนว่ายังมีเรื่องเด็ดเข้ามาอีกนอกเหนือจากการถือหุ้นสื่อที่หนักหนาสาหัสอยู่ในเวลานี้โดยเฉพาะอาจเข้าข่ายปกปิดทรัพย์สินไม่ได้ยื่นต่อปปช.ถึงได้บอกว่าบางครั้งหลายคนอาจยังไม่เคยรู้จักตัวเองจนกระทั่งมาเป็นนักการเมืองถูกขุดคุยถึงได้รู้ว่าเคยทำอะไรไว้บ้างบางคนเคยแต่กล่าวหาตรวจสอบคนอื่นอยู่วงนอกแต่เมื่อมายืนแถวหน้าก็โดนหนักแบบที่เห็นจนเสียความมั่นใจหรือเปล่า Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ